สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Anime Lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมารีวิว short story เรื่องแมงมุมแล้วไง เอ้ยไม่ใช่ short story ดิ เอ่อ special set เรื่องแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ เล่มที่ สิบห้า นะครับ อืมนะกล่องสวยเนี่ย น้องชิโร่นะครับ อืม ผมอยากเห็นกล่องที่มีน้องโซเฟีย ผมชอบน้องโซเฟียนะ เออ เมนเมนมา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ ให้แกะตรงที่มันนูนๆออกมานะ เพื่อมันจะได้ไม่ไปโดนกล่องนะ จะได้ไม่มีตำหนินะ เออ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นี่ นี่เห็นไหมกล่องมันมีตำหนินะ เดี๋ยวผมจะต้องไปเคลมนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเคลมได้ไม่ได้หรือยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในแฟนเพจ Facebook ผมแล้วกันนะครับ อ่า อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะที่เพจ Anime Lover นะครับ A M N L เอ่อ A M N Lover แล้วกันนะครับนะนี่ เรามาดูกันก่อน อืม นี่เรื่องนี้ก็จะมี illustration นะครับ เป็นสมุดรวมภาพพิเศษนะ อืม เรามาดูกันดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะไม่มีใครยังยังไม่เคยเปิดให้ดูเลยนะ ผมก็มาเปิดพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละครับ นี่ เฮ้ย นี่เอ้ยน้องอาเรียวกับชุนเนี่ยเออใช่ชุนชื่อชุนใช่ไหมนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น illust เฮ้ยหนามกันเนี่ย ดู เดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไร อ่า นี่ อันนี้เป็นน้องแมงมุมนะครับ กับร่างแยกทั้งหลายแหล่นะครับ น้องแมงมุมสุดเปรี้ยวนะ ผมโคตรชอบเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพภาพดีกว่านะ ผมผมก็อยากเห็นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่เหมือนเดิมเราก็ต้องแกะตรงนูนๆหน่อยนะ ค่อยๆแกะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเกิด เดี๋ยวทำหนังสือเป็นอะไรขึ้นมา ปึ๊บ อืม ได้ละ อืม ค่อยๆแกะ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ อืม อ่า นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้มันมีตำหนินะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย แกะไม่ออกว่ะ เรามาลองดูกันก่อนเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นตำหนิว่ะ น้องไม่ส่งเคลม เฮ้ย อันนี้มีล็อก มีของเคลมเยอะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพข้างในก่อนนี่ อันนี้น้องชุนกับ กอนี่ เดี๋ยวเรามาดูน้องโซเฟียดีกว่านะ อยากเห็น นี่ ผมบอกเลย อื้อหือ โคตรเฟี้ยวนะครับ นะ นี่ นี่ อันนี้น้องโซเฟีย เอ้ยไม่ใช่น้องโซเฟีย เอ่อ นะ น้องชิโร่นะครับ ร่างร่างเทพนะครับ อืม นี่ อ๋อเอ้ยอันนี้น้องโซเฟีย อยู่กับหมาป่านะ ชื่ออะไรไม่รู้ เฟนริวไม่รู้อะ ผมเดาเอา เออ นี่ตอนประจนภัยนะครับ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ แมงมุมตุ๊กตา เออ ใช่ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็น เอ่อ ลุงนะที่ไปเป็นจอมเวทเก่งๆอ่ะ เออ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ เอ้ย อันนี้น้องชิโร่ครับ น้องอาริเอล เอ้ย เอา เอ้ย นี่สมุดรวมภาพอ่ะ เฮ้ย สวยนะ แหม อืม นี่ นะ ภาพโคตรเฟี้ยวอะครับนอนๆ อืม โคตรสวยอะ จะประมาณนี้นะสำหรับ เอ่อ สำหรับหนังสือแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ สมุดรวมภาพนะครับ แหม สวยจริงๆเลยนะครับทุกคน อ่ะ ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาดูปกพิเศษก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะ อ่า ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาลองดูภาพข้างในกันดีกว่านะครับ อือ อันนี้อีกเอาอีกแล้วนี่ จุดเริ่มต้นของเกม ที่ เอ่อ เสียงจากสวรรค์ที่ทำให้รู้ รู้สึกว่าทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ได้ ได้รับ skill กันหมดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ใครชัวร์ก็บอกผมได้นะ อ่ะ เรามาดู นี่ โซเฟียเคเลน เมลาโฟฟิต นี่ อันนี้ก็ ก็เป็น เอ่อ puppet ทาราเท็กซ์นะครับ puppet เอ่อ ตุ๊กตานะ ก็คือแมงมุมตุ๊กตานั่นเองนะครับ อืม นี่ นี่ไง ก็คือ เอ่อ ชื่อของ เอ่อ ตัวละครต่างๆ นี่ไง อ่า นี่ไง โรแนน นี่ไง ที่บอกว่าตะลุงแก่ๆ เออ ประมาณนี้นะ อ่า ก็มีแค่นี้นะ สำหรับแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ เล่มสิบห้านะครับ ถ้ายังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ